ขึ้นครับ วันนี้ไปไปที่วัดอะไรลืม ขับรถ ขับรถไปได้ครึ่งทาง <laughs> รถเสีย ก็เลยนั่งนั่งแท็กซี่ไป นี่ครับคันนี้ ชอบมาก ขี่เหมือนขี่รถวิบากนะครับผมโช้คห่วยมากนะครับ ก็คือขี่ไปกระแทกแบบกระแทกตุ้งตั้งตุ้งตั้งเลยมันเป็นรถบรรทุกบรรทุกเล็กนะ ตรงฟงนี่แต่ก่อนอยากได้มากต้องบอกว่าผมอยากได้แบบสุดๆเลย พอได้มาจริงเมื่อยนะครับขับแต่ก่อนใช้ใช้ตรงฟงนะขี่ไปทำงานจริงๆนะแล้วก็ รถตู้ที่มีจริงๆรถตู้ที่ที่ชอบจริงๆนะที่ผมใช้นะแต่ก่อนอะนี่อันนี้ สภาพเน่าๆนี้เลยผมชอบมาก มันแบบ ชอบมันจ้าบดี <laughs> ชอบ ช่วงล่างนุ่มมากนะครับรถเน่ามากนะครับแล้วเราก็เลยไปขอขอซื้อเขาเพราะว่าชอบสภาพมันจริงๆนะครับผม พี่หมีพี่หมีทักทายหน่อยด้วยทำอะไรกันอยู่ครับ อ่า ไวไฟ คุยเล่นคุยเล่นคุยเล่น นั่งคุยเล่น พี่หมีมานั่งคุยเหรอ พี่หมี พี่หมี พี่หมีแล้วพี่หมี ไอหมีเหม็นหึงเลยนะพี่หมี ลงมาสามขั้น ลงมา พอพอพอ คุยกัน ไม่คุยนะครับไอหมี มีอ่านคอมเมนต์ให้หน่อยเลย ค้างเหรอ มุมบนซ้ายผีหลอกเพื่อน อืม มืดทำอะไรกันอยู่ไม่หลับไม่นอน ตีสามสิบห้านาทีพรุ่งนี้วันจันทร์นะเพื่อนๆนะไปทำงานกันใช่ไหม ไปเที่ยวจีน บ้าน นี่ผมให้ดูบ้านไม้เดี๋ยวผมชอบ แต่ก่อนไม่ชอบนะบ้านไม้รู้สึกมันดูโบราณครับคือบ้านไม้เนี่ยต้องบอกว่า ตอนตอนนั้นเนี่ย คือ หลังนี้เขาบอกว่ามีคนมีคนตายนะไม่รู้จริงไม่จริงนะครับผมตอนไอ้หลังไอ้หลังเนี่ยมันเป็นบ้านผีสิง นานมากแล้วเวลาคนผ่านเนี่ยคนก็กลัวกลัวกลัวผมก็ไม่รู้กลัวทำไมนะแบบว่าแบบผมผมชอบสุดเลยหลังนี้คือชอบแบบชอบมากมันดูคลาสสิกสุดเลยแล้วก็และในในที่นี้ตอนนั้นน่ะที่ที่ซื้ออ่ะมันก็คือมีหลังนี้อยู่ด้วยแต่หลังเนี้ยตอนแรกก็คือสภาพเดียวกับ หลังนี้เลย แต่ว่าคือเราดูโครงสร้างไม้มาแล้วเนี่ยไม้มันยังแข็งแรงอยู่พอไม้มันยังแข็งแรงอยู่ก็เลยเออ เปลี่ยนเปลี่ยนด้านนอกนะจากไม้เก่าๆก็เลยเปลี่ยนเป็นเชอร่าเปลี่ยนเป็นไม้เชอร่าแทนเปลี่ยนเชอร่าเปลี่ยนจากหลังคานั่นก็เป็นเป็นเมทัลชีท พี ยู โฟมแทนนะครับ แล้วก็แค่ รื้อข้างล่างข้างล่างก่ออันนึงเพิ่มเพื่อที่ว่าจะได้กั้นอลูมิเนียม ข้างล่างก็เป็นโล่งๆง่ายๆแบบเนี้ย ไม่เห็นอะไรเลย แล้วก็ทำห้องน้ำเพิ่ม ตอนแรกกะว่าแบบว่าจะลุยทำงานหลายๆอย่างนะก็เลยทำห้องน้ำเพราะว่าพอถึงเวลาจริงเวลาที่แบบลูกค้ากับจากคนที่ทำงานมามากันเยอะมากห้องน้ำไม่พอนะครับผม <laughs> นี่เลยพอไม่ได้ทำงานสองเดือน <laughs> ก็เลยหยุดทำหลายๆอย่างก่อนเป็นเมืองร้าง ไอ้ต้นนี้เวลาลมพัดน่ากลัวน่ากลัว เดี๋ยวจะเดินกลับบ้านนะครับผม เดินกลับตัวบ้าน พาเดินเล่นยามดึกก่อน พรุ่งนี้ทำงานกี่โมงเพื่อนมีใครกำลังจะออกไปทำงานไหมนาทีสาม ไปนั่งสองแถวเดี๋ยวไป <laughs> ตุกๆ ไอ้นี่ไม่ได้ขึ้นเลยนะตอนหลัง ไอ้ เนี่ยเร็วนะแต่ก่อนขึ้นยังขึ้นไปเล่นไปร้องเพลงมา นี่ร้องเพลงให้ไอ้ตาลฟังตลก จริงๆเพลงเพลงนี้เท่นะครับเพลงนี้มันเป็นเพลงที่พอฟังคือถ้าถ้าเป็นคนละสำเนียงอะไรกันเนี่ยก็เป็นแบบแทบจะเหมือนแบบบอดี้อะไรเงี้ยเลยคือเพลงเท่เท่มาก เนื้อเพลงแบบเป็นแบบเท่ๆเลย ดูฟิล <laughs> ไปแกะมัน ทำไมเหมือนมันมีนี่เอฟเฟกต์ ไอหมีนะครับ ชอบกินน้ำนี่ไม่ยอมกินน้ำดีๆมันชอบกินน้ำกินน้ำในบ่อปลา นี่ก็ว่าจะทำให้เด็กๆเล่น เบาะยางเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาร้อยเชือก ร้อยสามจุดสามจุดสามจุดแล้วก็เอาไว้ให้แบบเด็กๆหรือเวลาเวลาใครเบื่อก็เดิน เดินผ่านน้ำไป หาแสงก่อน อ่านคอมเมนต์เนี่ย ฝึกไลฟ์เดี๋ยวอ่านคอมเมนต์เรื่อยๆดีครับ สวัสดี สามทุ่มยี่สิบนะครับเจอกัน วันนี้กินเยอะมากวันนี้คือกินแบบ เยอะมากๆกลับมาก็ให้เบสอุ่น ชาบูกินกันเยอะเลย ไปงานไปงานศพคุณตาโฟกัสนะครับผมไป ก็ไม่ทราบมาก่อนเลยว่าผมพอวันนี้ไปถึงขับรถไปอยากไปนะครับก็พอขับไปปุ๊บรถรถเสียเอาคันนึงไปรถเสียกลางทางก็เลยจอดทิ้งไว้แล้วก็นั่งแท็กซี่ไปต่อ ใส่ชุดขาวไปไม่ไม่ไม่ทราบจริงๆนะไปถึงทั้งงานคือชุดดำแบบชุดดำกันทุกคนเลยอะไรเงี้ยอ๋อก็เพิ่งทราบว่าเห็นเขาบอกว่าอะไรนะถ้า คนเสียชีวิตอายุเยอะก็ใส่ชุดดำกันเหรอแล้วก็ถ้าอายุน้อยหน่อยก็ใส่ชุดขาวไม่รู้ข้อมูลผิดถูกแต่วันนี้คือใส่ชุดขาวไปคนเดียวเลย เดี๋ยวก็นอนครับ ในคืนที่ฝน ล่วงหล่นจากฟ้าฉันได้แต่ภาวนาให้เธออย่าท้อใจแม้วันนี้ ฝึกร้องเพลงด้วย เพลงนี้เด้อ
จากวันนั้น
อ้าววันนี้ <laughs> เริ่มมาก็ผิดเลยนะครับผม
โลกที่ฝัน
หมดกัน
ฉันขอวิธีลืมเธอได้ไหมลืมทำไม
แม่งผิดทุกท่อนเลย เปลี่ยนเพลงครับร้องไม่ถูก
ฉันนั้นคนไม่เอาไหนที่ใจเธอไม่ต้องการยังอยู่ในนิทาน
เพลงนี้จ้าบสุดเพลงนี้จ้าบสุด หลายคนอาจจะไม่ชอบอาจจะไม่ได้สไตล์หลายคนนะครับผม ใครแบบ ชอบสบายๆอาจจะชอบเพลงนี้หลายคนน่าจะไม่ชอบหลายคนน่าจะไม่ชอบแต่ผมชอบมากๆเลย ไม่ได้ฟังนานแล้วเดี๋ยวลองฟังกัน มีอึ่งอ่างคอรัดไปด้วยนะครับผม
It's making you cry every time you
นี่
give your love to me.
คุยเล่นกัน
Tiny.
นอนกันได้ไหมเพื่อนตีสาม สามสิบสองแล้ว มันแย่งร้องอ่ะโอ้โห อย่า กดร้องในตอนตีสามใครจะชอบอยากจะทำข้าม กินน้ำกินน้ำ มา ฟังเพลงได้ไหมฝึกร้องชอบ เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับลองมาฟังเพลงนี้กัน หนีไปไหน
วันที่ใจอ่อนล้าท้องฟ้าไม่สดใส นั่งมองไปไร้ซึ่งทิศทางมีเพียงฝันและเพียงความหวัง
ร้องได้แต่ฮุกครับ
ที่นั้นไกล ในบางครั้งไม่อาจจะทนฝืนกับค่ำคืนที่ไร้ดวงดาว
ใช่ ผมเริ่มอาการขึ้นแล้ว
ไฟดวงน้อยไม่อาจจะคลายหนาวของหัวใจ